สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว แม่นกน้อยโพสต์ภาพใส่เครื่องช่วยหายใจ เครียดจัดหลังช่างแต่งหน้าติดโควิด สิบเก้า ราชินีหมอลำเสียงอีสาน แม่นกน้อยอุไรพร เครียดหนักจนจิตตก ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ เพราะหายใจแทบไม่ทัน หลังรู้ข่าวว่าช่างแต่งหน้าติดโควิด ฝากถึงแฟนเพลงทุกคนช่วงโควิด สิบเก้า ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของแม่นกน้อย พ่อหลอดเสียงอีสาน ได้โพสต์ภาพนิ่งของแม่นกน้อยอุไรพร นั่งอยู่บนเตียงสวมเครื่องช่วยหายใจชูสองนิ้ว พร้อมกับข้อความว่า เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ โดยมีแฟนคลับเข้ามาดูและแชร์พร้อมกับสอบถามถึงสาเหตุและอาการด้วยความเป็นห่วงเป็นใย และให้กำลังใจแม่นกน้อยกันเป็นจำนวนมาก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อสอบถามถึงสาเหตุและอาการของแม่นกน้อยอุไรพร ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า สาเหตุที่ใช้เครื่องช่วยหายใจ เพราะตนรู้สึกว่าจิตตกและเครียดมาก หลังทราบข่าวว่าช่างแต่งหน้าของแม่ ซึ่งมาแต่งหน้าให้แม่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมา และช่างแต่งหน้าติดโควิด สิบเก้า ทำให้ตนรู้สึกกลัวมาก แต่ได้ตรวจ เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่ไม่พบเชื้อแต่หมอบอกว่าแม่เป็นภูมิแพ้อย่างรุนแรง และมีอาการไอ จาม เจ็บคอ หายใจลำบาก จึงต้องกลับมานอนใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่บ้าน ซึ่งวันนี้อาการดีขึ้นมากแล้ว และช่างแต่งหน้าก็รักษาโควิดหายแล้ว และในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางแม่นกน้อยจะร่วมแสดงหมอลำออนไลน์ไลฟ์สดกลุ่มปิด ในสตูดิโอที่สำนักงานเสียงอีสานไปยังจอ แอล อี ดี ที่ติดตั้งในงานบุญผ้าป่าวัดโพชัย เขตเทศบาลนครอุดรธานี ให้แฟนคลับได้ดู ฝากถึงแฟนคลับแฟนเพลงเสียงอีสาน สิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่นกจนจิตตก อยากบอกว่าให้อยู่อย่างมีสติ สิ่งที่คิดว่ามันเกิดขึ้นกับเรา เราติดแล้วหรือ มันไม่ใช่ ถ้าสมมุติว่าเป็นแล้ว ติดแล้วก็รักษา คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อยากขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยถามแม่มาตลอด ขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ naewna เว็บไซต์ komchadluek อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ